ครับผมวันนี้ก็มาถ่ายละครเรื่องรอยฝันตะวันเดือดนะครับผมก็เป็นละครชุดนะฮะ Rising Sun นะครับผมทางช่อง สาม ก็วันนี้มีโอกาสได้มาถ่ายที่นี่ก็เป็นฉากค่อนข้างที่จะฉากค่อนข้างที่จะหดหู่หน่อยนะสำหรับสำหรับตัวตัวละครอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือจุนโกะอะไรเนี่ยครับก็แต่ก็ดีครับทุกอย่างผ่านไปดีครับวันนี้สนุกดีครับผม
แล้วคิดว่าทุกวันนี้สำเร็จในวงการประสบความสำเร็จขนาดนี้ค่ะด้วยด้วย
ถ้าถามว่าประสบความสำเร็จแล้วหรือยังนะฮะนี่ก็คงต้องบอกว่ายังหรอกครับผมนะฮะเพราะว่ายังมีอะไรในอนาคตอีกเยอะเลยนะมีเป้าหมายในอนาคตอีกเยอะก็ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นก้าวแรกๆก้าวอีกหลายๆก้าวที่ค่อยๆก้าวเดินไปเรื่อยๆนะครับผมก็มีเป้าหมายในชีวิตในทุกๆวันแล้วก็ทำให้มันสำเร็จไปในทุกๆวันครับผมแต่ยังไม่ได้มีโปรเจกต์ใหญ่ไม่ได้มีแบบว่าเขาเรียกว่าเป้าหมายใหญ่ๆอะไรในชีวิตครับผม
แล้วเคล็ดลับในความประสบความสำเร็จในชีวิตอะค่ะในการทำงาน
เคล็ดลับเหรอฮะเคล็ดลับนี่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ลับเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าทุกคนแบบว่าตั้งใจทำงานขยันทำงานนะครับผมแล้วก็อย่าเครียดกับการทำงานจนมากเกินไปแค่มีความสุขกับการทำงานแค่นั้นก็ทำให้เรามีความสุขไปในทุกๆวันนะครับโดยที่ไม่เครียดไม่ว่าจะเงินน้อยเงินมากไม่ว่าจะงานยากงานน้อยนะครับผมอันนี้ผมว่ามันขึ้นอยู่กับความสุขที่เราได้ทำมากกว่าครับผม
ค่ะก็เห็นทางพี่ณเดชน์ยาย่าทำบุญคู่กันบ่อย
ครับ
อยากจะบอกบุญต่อกับ ประชาชนคนไทย
ครับผมก็จริงๆเรื่องของการทำบุญนะจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ ชำระสิ่งไม่ดีออกจากจิตใจนะครับผมนะก็เป็นสิ่งที่ เยาวชนนะฮะในสมัยนี้เนี่ยน่าจะเอาอย่างนะคุณพ่อคุณแม่เวลาคุณพ่อคุณแม่ชวนไปวัดเนี่ยก็ลองไปดูสักครั้งแล้วจะติดใจว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขาเรียกว่าศาสนสถานนะฮะหรือว่าพิธีพิธีต่างๆหรือว่าการทำบุญต่างๆเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรคือทำให้ชำระจิตใจสิ่งไม่ดีสิ่งปฏิกูลเนี่ยออกไปจากจิตใจครับผมแล้ววันนี้นะฮะเนื่องด้วยวันนี้นะครับผมก็ที่อยู่ในมือของผมนี้ก็คือพระพิฆเนศนะครับผมปางมหากามเทพนะครับผมซึ่ง
ค่ะ
อยากจะมาเชิญชวนนะฮะให้คนไทยทุกคนนะครับผมนะฮะที่มีจิตศรัทธานะครับผมมานะครับผมร่วมทำบุญกันนะครับผมเพราะว่า รายได้ทั้งหมดนะครับผมจะนำเอาไปนะฮะมอบให้กับมูลนิธิสามมูลนิธินั่นก็คือชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ครับผม
แอบถามนิดนึงค่ะ
ครับ
ทุกวันนี้กลับบ้านไปสวดมนต์ไหว้พระอะไร
ถ้ามีโอกาสนะครับผมก็จะทำครับผมซึ่งจริงๆแล้วมีคุณแม่ที่คอยแบบว่าชักชวนอยู่เรื่อยๆครับผม
เรามีความรู้สึกยังไงกับองค์พระพิฆเนศบ้าง
ครับผมต้องบอกว่าพระพิฆเนศนะเป็น เทพที่เรียกได้ว่าเป็นเทพที่คุ้มครองนะฮะเป็นเทพที่อยู่กับเรื่องของศิลปะเรื่องของนักแสดงเรื่องของความรักนะครับผม ซึ่งเป็นเทพที่ผมนับถืออยู่แล้วนะครับผมแล้ววันนี้ได้มีโอกาสได้ รับนะครับผมนะฮะพระพิฆเนศปางมหากามเทพก็ถือว่าเป็นเกียรติมากๆนะครับผม ครับต้องขอบคุณทีวี สามร้อยหกสิบองศามากๆครับที่ได้มาบอกบุญในวันนี้นะฮะแล้วก็อยากจะเป็นกระบอกเสียงบุญให้กับแฟนๆนะทีวี สามร้อยหกสิบองศาแล้วก็รวมถึงแฟนๆณเดชน์นะครับผมทุกๆคนครับผม ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ